เปิดแล้วก็แบบใช้มือแบบเขี่ยๆมันไปอ่ะ
มาเดี๋ยวผมเปิดให้ ครับผม เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
ว่าอย่าจิก
เอาแล้วครับพี่ไม่ต้องหยิบเลยเหรอ
เฮ้ยไปพี่หน่อยเร็วลุกไปลงไป
หยิบได้เลยเหรอ
เฮ้ย
นี่ไข่ไก่ของธรรมชาตินะครับ
โอ้ยหยิบหรือยังเนี่ย
หยิบได้เลยพี่หยิบได้เลยครับ ไม่จิกครับไม่จิกครับ
มีแค่นี้เหรอ
มันมีอยู่สองเข่งครับพี่
มี
แล้วใช่ไหม
มีเราอีกไหมอ่ะ
ก็คือหมดแล้วนะครับ
ใช่
แค่นั้นนะครับ
มาตั้งนานแค่นี้
ไก่แค่นี้กี่ตัวเองพี่ ได้กี่ฟองครับผม
ไม่รู้อ่ะ
เยอะเหมือนกันนะ
สอง
ว่าฝั่งนู้นเขามี3 คนเลย
นี่เลงเต้แบบเข้าไปถึงเห็นแล้วว่าตะแกรงข้างในแบบมันเยอะสุดเยอะกว่าวิ่งไปเลยวิ่งนำเข้าไปยืนแบบยืนล้อมอย่างนี้เลยอะ
เต้วิ่งเข้าไปก่อนเก็บใช่ไหมฮะเรารู้สึกว่าจะมีเจ้าโดม กับฝั่งเขาอีกคนหนึ่งเนี่ยคอยเก็บอยู่ผมก็คอยหยิบแย่งจากตะกร้าของฝั่งเขามาใส่ถุงตัวเอง
เพราะอีโดมนี่โปรมากรู้สึกแบบรู้ทุกอย่างเลยแอบลูกคุณ <laughs> ไข่ก็วิ่งเข้าไปคนแรกแบบจับโอ้โหนึกว่าอยู่เกิดมาอยู่กับไก่ตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะ
กลัวมันจิก
ตอแหลหรือไง
โอ้ยมึงแค่ดูก็รู้แล้วว่ามันเยอะกว่า
เทียบเลยเดี๋ยวเอา
โธ่
ก็ได้เยอะอยู่นั่น
ชอบอะไรไข่ไข่อะหอยหอยไม่ชอบ
แต่ก็กินแต่ไข่ไปไม่ต้องกินหอย
ถามว่าเยอะไหมถ้ากินกัน4 คนก็ไม่หมดอ่ะก็เยอะอยู่พอสมควร แต่ เราแพ้
ได้เยอะกว่าครับแน่นอนครับเพราะเราโกงมันไม่ใช่โกง เพราะเราเร็วครับ
ตลาดอะไรนะวัดอะไรนะ
ตลาดวัดช่องลมครับ คนนี้ นางบอกว่านางทำได้
ไม่อ่ะโกหก
อยากจะดูว่านางไป
ไข่เจียวใส่อะไรด้วยไหมอ่ะหมูสับหรือ
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าตังเหลือไหมแล้วก็ไปหาแบบเนื้อหมูสักนิดนึงแบบขอแบ่งซื้อ ต้องหาร้านผักที่มันจะขายพวกแบบ ไอ้ พวกข่าพวกอะไรแบบเนี้ย
พี่จ๋า อยากทำผัดฉ่าจ้ะ ผัดฉ่าหอยหลอดอ่ะ
ใช่อะไรบ้างครับ
อะไรบ้างอ่ะจ๊ะ
ใช่
มันก็ต้องมีกระชาย
กระชาย
มีครบไหมพี่
เอาแบบจานหนึ่งอ่ะจ๊ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงแบบนี้แหละเซ็ตเลย
แพ็คเดียวจบเรื่อง
เอานี้อันหนึ่ง
เซ็ตเท่าไหร่ มาถึงก็วิ่งเข้าร้าน ผักสดก่อนเลยนะครับแล้วก็ไปซื้อพวกผักที่จะทำรู้สึกจะทำผัดฉ่ากัน
มีปะหาถาดนี่ไงถาด
เอ้ยนี่ไงเครื่องผัดฉ่า
หรือว่าทำผัดฉ่า
อุ้ยผัก
ไม่เข้าปะ
เข้ากว่าเออ
อะไรครับ
ผัดฉ่าไง
เครื่องผัดฉ่าปะครับ เอาไหม
กระเทียมด้วยนะ
ผัดแตงกวา
ใส่อะไร
เพราะว่าตอนนี้รวยมากพูดเลย
ผัดแตงกวาใส่ผัดแตงกวาใส่
คือเมนูหลักคือหอยนางรม
ใช่ไม่ใช่หอยหลอด
จะให้เราไปคิดเมนูว่าเรา
ใช่ เดี๋ยวจะทำผัดฉ่าแล้วก็
อันนี้ง่ายไหมหรือว่ายากพี่จ๋า
ไม่ยากไม่ง่าย
แล้วต้องผัดยังไงอะพี่แบบคือเหมือนเราผัดกะเพราใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงคือตอนแรกเราก็แค่เอาหอยไปลวกใช่ปะ
ใช่
แล้วก็เอาเนื้อออกมา
ใช่
แล้ว
ส่วนผสมเนี่ยจ้ะ
พริกสดกับกระเทียมตบพริกสดกับกระเทียมนะตบ
ถ้าตบเดี๋ยวมันต้องตบ
ได้เอาทุบเสร็จแล้วก็
น้ำมันแรงๆให้มันแบบ
น้ำมันแรง
ขึ้นจมูก
ให้มันแบบฉุน
แล้วก็ผัดกับแล้วหอยที่ว่าเราลวกนะล้างประเด็ดน้ำเนี่ยลงปื้อให้มันแบบไฟแรงๆเลยปับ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 
อันนี้ได้เลยแล้วอ่ะผัดกะหล่ำแล้วก็ผัดอันนี้ไข่เจียว ถ้าผัดฉ่าถ้าเกิดว่าผัดฉ่าใช่ป่ะเราใส่หมูไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะอร่อย
แล้วเราจะไม่ทอดใช่ปะ
ผัดฉ่ามันจะเข้าเหรอ
ทอดด้วยได้ป่ะ
ทอดด้วยเหรอ
อันนี้คือ50ก็เหลืออีก50
50ต้องซื้อน้ำมันอีกนะเพราะไม่มีน้ำมันให้
น้ำมันมี
แต่ว่ารสดีไม่มี
ไม่มีแต่พวกแบบ ผงนัว
ผงนัวเหรอผงนัวร้านนู้นน่าจะมี
10 บาทป่ะรสดี10 บาทเอง
ก็ไม่รู้ว่าซื้อมาอะไรเยอะแยะทั้งที่ความจริงเหมือนเมนูหลักจริงๆก็คือหอยแต่ว่าเขาก็ไปซื้อหมูนู่นนี่นั่นกันก็แบบได้หรอทำไมไม่ทำอันเดียวให้มันดีๆไปเลย
รสหอยมีปะหอยนางรม
ซอสหอย
ซอสหอยไม่มี
น้องใส่หรอเบื่องกกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้ง
มักง่าย
เหลือตั้ง200กว่าบาทเลยอะแล้วเราได้ของครบแล้วอะพร้อมทำแล้ว
ซื้อเค้กมากินไหม
จริงปะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เอาอันนี้ครับไม่ขายยังไงครับเอาอันเล็กครับ
เอา smoky bite 1อันครับแล้วก็
2อันนะคะ
หมึกหนังกรอบครับ
คือเงินเหลือเยอะมากทำยังไงใช้เงินก็ไม่หมดสักทีอ่ะเลยซื้อขนมกินกันครับ
อยากกินอะไรหรือ40
ขอ10 บาทไปซื้อกล้วยปิ้งกินได้ไหม
ขอ10 บาทไปซื้อหอยทอดอุ้ยน่ากินมากเลยอะคอหมูย่าง สุดท้ายแล้วอะซื้อวัตถุดิบเสร็จเหลือเงินอยู่40 บาท ก็เลยไปซื้อบาร์บีคิวกินคนละไม้ <laughs> หิวข้าวมาก
เหลือ3 บาท <laughs> ใช้ตังค์เป็นปะใช้ตังค์เป็นเหลือ3 บาทการใช้ตังค์เนี่ย ได้หรอ
อุ้ย บิวเหรอว้าวว้าว
ทีม A จะได้เลือกก่อนนะคะ
วางของก่อนแล้วกัน
ไอเดียดี
เราเก็บได้เหลือ
เราดูห้องนี้ไหม
เดี๋ยวก่อน
เอาเลยเหรอ
ห้องนี้ก็ดีแต่ว่าขอดูห้องนี้ด้วย
ห้องอื่นมันก็เหมือน
มันก็
เฮ้ยเราเอาห้องนี้
ดูให้หมด
สมมติเสียสละป่ะ
โอ้โหเลือกอะไรขนาดนั้น
เอาห้องลิงไปเลย
วายห้องนี้เล็กจังเลยอะ
ห้องกว้าง
เอาห้องนี้แหละ
เอาห้องนี้ห้องนี้
มันก็ต่างจริงสำหรับขนาดห้องแล้วก็การจัดแล้วก็วิวอะไรเงี้ยเราก็เลือกห้องที่ดีที่สุดมา
ก็เหลือแค่2ห้องที่เหลือก็นอนห้องไหนก็ได้ก็เลยไม่แบบไม่ซีเรียสละ
พอเลือกห้องเสร็จปุ๊บก็มาทำ mission อีก mission หนึ่งจะเป็นการทำอาหารที่ เราไปเก็บหอยหลอดมาเราไปเก็บไข่มา ทำเมนูออกมาให้กรรมการชิมอะไรอย่างเงี้ย
กระทะร้อนซ่อนสาว ใน mission สุดท้ายนี้แต่ละทีมจะต้องแข่งทำอาหารจากวัตถุดิบที่หามาโดยมีเวลาให้30 นาที โหยเหี้ยหากทีมไหนแพ้ จะต้องแต่งหญิงเต้น cover ให้ปังที่สุด ถ้าไม่ปังจะต้องแต่งชุดนั้นกินอาหารเย็นจุ๊บ
เยี่ยมมาก
เย็ดแค่
เยี่ยมมาก
ทีมที่ เก็บไข่ได้น้อยกว่านะคะแบ่งหอย
นับให้เขาหน่อยสิ
ที่เก็บไข่ได้มากกว่า
เธอได้82ใช่ไหมเราเอาแบ่งครึ่งหนึ่งก็คือ
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
เอาตัวใหญ่
นี่กระทะร้อนซ่อนสาวจริง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว นี่เหลือ10 ตัวแล้วเนี่ยตอนนี้
อีกหน่อยขอว่าอีกหน่อยอีกหน่อย
ไม่ให้น้องได้กินมั้งหรอ พอเถอะพอเถอะ
ขอโทษนะคืนหน่อยก็ได้
ผมคืนด้วย
หลังจากนี้จะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะใน5 4 3 2เริ่ม
มันนี่เดี๋ยวไปหอยไปล้างให้
ด้วยล้างด้วยแล้ว วันนี้นะครับตอนนี้แทนมีหน้าที่เด็ดชะอมนะครับที่ได้หน้าที่นี้ก็เพราะว่าเป็นคนเด็ดนะครับ
เป็นคนไม่เด็ดหรือเปล่าหรือต้องเด็ด
เดี๋ยวให้เพื่อน เราอย่างนี้ได้เลยมากเธอยังไง
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปในกระมัง
เอางั้นเลยเหรอ
แล้วก็อย่างนี้ไงเขย่าก่อนหนึ่งน้ำได้กี่น้ำก็ว่าไป
แล้วคืนนี้กี่น้ำ
ไม่มี โอ้ย
หอยล่วงเลยจ้า ใส่แล้ว
เฮ้ยน้ำมันใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
ไก่น้ำ น้ำมัน
น้ำมันด้วย